สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องของเรานะ วันนี้ผมมีเซตเอื้องกุหลาบมาลายแดงหางกระรอก ทั้งโต๊ะนี้เลยนะครับผม ทั้งโต๊ะนี้เลยเป็นงานกอติดขอนไม้ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามีกี่ชุดกี่ต้น อันนี้กอแรกนะครับ มีเอื้องสายสามสีติดมาหนึ่งช่อ เนี่ยครับกอแรกกำลังออกดอกนะครับ เป็นไม้ที่ทนแดดมากดอกหอมนะครับผมอันนี้กอที่สอง กำลังออกดอกเห็นไหมครับ อันนี้กอที่สาม เนี่ยครับติดไม้มาแบบนี้เลยนะครับเอาไปแปะติดต้นไม้ได้เลยนะใครจะปลูก อันนี้กอที่สี่มาเป็นแพรเป็นยวงแบบนี้เลย ข้างหลังก็เป็นแผ่นเปลือกไม้มาแบบนี้เลยธรรมชาตินะครับผมไม้ป่าแท้นะ กอที่ห้า กอที่หก ดอกนะครับผมกำลังแทงช่อนะแบบนี้เลย กอที่เจ็ด เป็นไม้กอนะครับผมเจ็ดกอเซตทั้งโต๊ะนี้เลยเอื้องกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกนะครับผม ค่อนข้างเป็นไม้ที่ทนแดดมากและก็ดอกหอมมากๆนะครับผม ปลูกยังไงก็ไม่ตายครับผมปลูกยังไงก็รอดแล้วนี่ไม้มาสดเลยใบอิ่มสวยเลยไม่เหี่ยวเลยนะครับ เนี่ยครับไม้ป่าแท้มา เป็นไม้พม่ามานะครับผม ใครสนใจเซตนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะคะเซตนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งคุ้มมากเอาไปแปะติดยังไงไว้ยังไงก็ไงก็รอดนะครับผม <coughs> เอาไปแวะ ปลูกตากแดดเขาก็รอดนะครับคือทนมากผมจะบอกเลยว่ากุหลาบมาลายแดงเป็นไม้ที่ทนมากๆและดอกหอมมากนะครับ เซตนี้กุหลาบมาลายแดงหางกระรอกเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท แอดไลน์หรือโทรมาหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกประมาณกับสองกิโลเลยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ วันนี้เหนื่อยใจหน่อยน้องหมาที่ถูกฟันมาสามวันไม่กินข้าวเลยครับ อันนี้ก็เลยต้องพาเขาไปหาหมออีกหน่อยเหนื่อยมากเลยอยู่บ้านแบบ คือแบบ เจอแต่คนใจร้ายข้างๆบ้านครับผมเนี่ยข้างบ้านตรงเนี้ย เขาเป็นคนไม่ค่อยรักสัตว์เท่าไหร่ แล้วหมาเราก็คงไปวิ่งเล่นกับเขาแล้วเขาก็เลยต้องเฉาะหัว โดนมาสามรอบแล้วรอบที่แรกก็หมาเราวิ่งไปตายในไร่เขาไปขดอยู่ตรงนั้น เขาก็คงฟันแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ แล้วมันก็คงกลัวรอบที่สองก็เจ้าอ้วน เย็บไปสี่สิบเข็มรอบนั้น รอบนี้ก็น้องเงินตราอีก โลกทุกวันนี้อยู่ยากครับผม เราก็เก็บตามข้างทางมาเลี้ยงอีกคนนึงก็จ้องจะทำลาย หวังว่าน้องคงหายเร็วๆครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องของเรานะ